วันนี้ผมก็ยังอยู่วัดดอนยายหอมอยู่นะครับ แต่วันนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆเช็คราคาวัตถุมงคลของหลวงพ่อแช่มนะครับ วัดดอนยายหอมนะครับ คลิปที่แล้วก็ไปเช็คราคาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ตอนนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเช็คราคาวัตถุมงคลของหลวงพ่อแช่มนะครับ ติดตามไปด้วยกันนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่วัดดอนยายหอมเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเช็คราคาวัตถุมงคลของหลวงพ่อแช่มนะครับ คลิปที่แล้วไปเช็คราคาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ก็วัดเดียวกันนะครับ แต่วันนี้จะพาเพื่อนๆเข้าไปเช็คราคาวัตถุมงคลของหลวงพ่อแช่มนะครับ ก็ติดตามไปด้วยกันนะครับ นี่ครับ กำลังจะเดินเข้าไปนะครับเพื่อนๆ คลิปที่แล้วพาไปชม แล้วก็ไปกราบหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแล้วนะครับ เที่ยวนี้ก็มากราบหลวงพ่อแช่มนะครับ หลวงพ่อแช่ม ฐานุสโกนะครับ หรือพระครูเกษมธรรมนันท์ หรือหลวงพ่อแช่ม ฐานุสโก อดีตเจ้าวาดวัดดอนยายหอมนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ผู้สืบทอดเจตนารมณ์รวมทั้งพุทธาคมจากพระราชธรรมมาภิรมย์ หรือหลวงพ่อเงินนะครับ เทพเจ้าแห่งดอนยายหอมนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเป็นลูกศิษย์นะครับ ก็เป็นพระเกจิผู้เชี่ยวชาญวิปัสสนากรรมฐานพลังจิตเข้มขลัง และก็เป็นพระนักพัฒนาสืบทอดเจตนารมณ์ตามรอยธรรมหลวงพ่อเงินทุกประการนะครับ สำหรับหลวงพ่อแช่มนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ถ้าหลวงพ่อแช่มก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ หลวงพ่อแช่มจะอยู่ด้านนี้นะครับ ถ้าหลวงพ่อเงินก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปกราบหลวงพ่อแช่มนะครับ ด้านบนนี้นะครับ สำหรับหลวงพ่อแช่มนะครับ ชื่อเดิมท่านก็ชื่อแช่ม อินทนชิดจุ้ยนะครับ เป็นคนดอนยายหอมโดยกำเนิดนะครับเพื่อนๆ เกิดเมื่อวันพุธที่ 6 มีนาคม 2449 นะครับ เป็นบุตรของนายเนียมนะครับ และก็นางอ่ำ อินทนชิดจุ้ยนะครับ อายุครบบวชเข้าพิธีอุปสมบทที่อุโบสถวัดดอนยายหอม มีพระครู อุตรการบดีหรือว่าสุขวัดห้วยจระเข้เป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ แล้วก็มี อธิการเงินจันทสุวรรณโนวัดดอนยายหอมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ แล้วก็หลวงพ่อโยกิตติทโรวัดบางช้างใต้เป็นพระอนุสาวนาจารย์นะครับ ได้รับฉายาว่า ฐานุสโกนะครับ ก็จำพรรษาที่วัดดอนยายหอม และศึกษาพระปริยธรรมจนสามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอกในปีพศ 2486 นะครับ หลังจากนั้นกลับมาสนใจด้านปฏิบัติศึกษาวิปัสสนากรรมฐาน และคันธธุระตลอดจนวิทยาคมจากหลวงปู่สุขวัดห้วยจระเข้นะครับ ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของท่านนะครับ ยิ่งได้ศึกษาเพิ่มเติมกับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจนมีความเชี่ยวชาญในด้านวิทยาคมนะครับ ก็นับเป็นความโชคดีของวัดดอนยายหอมนะครับ เมื่อสิ้นบุญหลวงพ่อเงินแล้วก็มีหลวงพ่อแช่มเป็นกำลังสำคัญสืบต่อจากหลวงพ่อเงินในการพัฒนาวัดดอนยายหอม และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสาธารณประโยชน์ สาธารณสถานต่างๆ เช่นสร้างโรงเรียนหลวงพ่อแช่มอุปถัมภ์ ที่ตำบลคลองจินดาอำเภอสามพรานนะครับ จังหวัดนครปฐม แล้วก็สร้างตึกคนไข้4ชั้นที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ จัดหาทุนสร้างหอประชุมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเป็นต้น ลำดับสมณศักดิ์พศ 2506 เป็นพระครู ฐานานุกรมของพระราชธรรมาภรณ์ ในตำแหน่งพระครูปลัดแช่มพศ 2512 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะชั้นโทฝ่ายวิปัสสนากรรมฐานนะครับ พระครู เกษมธรรมานันท์นะครับ แล้วก็พศ 2514 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอกวิปัสสนาในราชทินนามเดิมนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อแช่มนะครับ นี่ก็มีรูปนะครับ มีรูปท่าน ติดอยู่เต็มเลยนะครับเพื่อนๆ หลวงพ่อแช่มก็เป็นพระที่เปี่ยมด้วยความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ทุกคนที่ตกทุกข์ได้ยากหนีร้อนมาพึ่งเย็น ท่านจะให้การต้อนรับอย่างเสมอภาคทุกคนนะครับ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีฐานะร่ำรวยหรือยากจน หรือมีฐานะเป็นเจ้าคนนายคน เมื่อมีเรื่องทุกข์ร้อนมาหาท่าน ท่านก็จะอนุเคราะห์ให้ความช่วยเหลือจนความทุกข์ร้อนนั้นเบาบางลงนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาชมวัตถุมงคลของ หลวงพ่อแช่มนะครับ ตอนนี้จะพาเพื่อนๆไปกราบรูปเหมือนหลวงพ่อแช่มนะครับนี่ครับ ตรงโน้นก็จะเป็นวัตถุมงคลของท่านนะครับเดี๋ยวเราไปชมกัน ว่ามี แบบไหนบ้างนะครับ นี่ครับอยู่ในตู้นี่ครับ มาดูกันเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับอยู่ในตู้นะครับ นี่ มีแบบไหนบ้าง นี่เป็นเหรียญ นี่เหรียญละ700นะครับ เหรียญละ700แล้วก็ตรงนี้ก็ เหรียญละ700แล้วก็ ไม่ใช่700 5,000นะเนี่ยเหรียญละ 5,000 เขาเขียนราคาไว้เยอะ นี้200พระเนื้อผงนี้200นะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็200นะครับ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับนี้200นะครับเพื่อนๆ นี่ก็สวยครับ ราคา700ครับเหรียญนี้700เหรียญนี้700นะครับเพื่อนๆสวยอยู่นะครับ ตรงนี้ 5,000 นะครับ เนื้อเงินครับเนื้อเงินหลวงพ่อแช่ม เป็นร้อยองค์นะครับ นี้ 5,000 นะครับเพื่อนๆ 5,000 เหรียญนี้เท่าไหร่นี่สวยนะนี่เหรียญนี้ คล้ายๆเหรียญล้อแม็กนะครับคล้ายๆเหรียญล้อแม็กหลวงพ่อคูณนะครับ ราคาเท่าไหร่นี่ เหรียญนี้สวยนะ บางชิ้นเขาก็ไม่เขียนราคาติดนะครับเพื่อนๆก็เลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เขียนแบบเขาใช้เมจิกเขียนไว้ตรงขอบบางทีมันก็ลบนี่อันนี้เหรียญนี้รู้อยู่นี่500นี่ เหรียญนี้500นี่ เหรียญนี้25 บาทครับเหรียญเล็กๆเป็นเหรียญเสมาเล็กๆครับ25 บาท นี้เนื้อเงินนะครับ 2,000 นะครับเนื้อเงิน นี้ 2,000 สวยอยู่นะครับ นี้ 4,000 นะครับ ชุดกรรมการมี38ชุดจานมือนะครับนี่จานมือด้วยนะครับ 4,000 ก็เป็นเหรียญที่สวยนะครับเพื่อนๆมีลงยาด้วยนะครับ ตรงนี้ 2,500 นะครับ 2,500 นี้จะเป็นล็อกเก็ตนะครับ ก็จะมี300นะครับ300ตรงนี้เท่าไหร่นี่ มี300มี100นะครับ เขาใส่ถุงพลาสติกไว้นะครับไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ นี่ ด้านบนก็จะเป็น รูปหล่อนะครับ ราคาเท่าไหร่นี่ 3,000 ครับ 3,000 นี่เขาจะเขียนไว้ตรงกระจก 3,000 กับ 2,000 นี่แหละ นี่อันนี้ 2,000 นะครับนี้ 2,000 ติดราคาอยู่ตรงกระจกนะครับนี่ 2,000 นางกวัก 1,500 นะครับเพื่อนๆนางกวักนี้ 1,500 โอ้ตรงนี้สวยนะเนี่ย ตรงนี้ 2,000 นะครับ 2,000 ก็จะเป็นล็อกเก็ตสวยงาม นี่ แล้วก็เหรียญละ100 200ก็มีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวัตถุมงคล ของหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับ นี่เนื้อนวะนะครับ300นี่ก็เป็นวัตถุมงคลที่จัดแสดงไว้ในตู้นะครับน่าจะเป็นวัตถุมงคล รุ่นเก่านะครับตรงนี้จะไม่จัดจำหน่ายนะครับก็จะจัดแสดงในตู้ให้ชมนะครับก็เป็นรูปเก่าๆสมัยที่หลวงพ่ออยู่นี่ครับ ก็จะมี หลายอย่างเลยครับอยู่ในตู้นี้ทั้งวัตถุมงคลข้าวของเครื่องใช้ละมั้งเนี่ย คงประมาณนี้แล้วก็เป็นบล็อกต่างๆที่เกี่ยวกับทำวัตถุมงคลนะครับนี่ เป็นบล็อกต่างๆนี่เป็นบล็อกครับเพื่อนๆ สำหรับหลวงพ่อแช่มนะครับท่านก็มรณภาพในวันพฤหัสบดีที่ 9 ธันวาคม 2536 นะครับ สิริอายุก็ 87 ปีพรรษาที่ 67 นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ